สวัสดีครับผมไคมูนวันนี้เรามาอยู่เกม starbound ซึ่งครั้งนี้กูว่าจะไม่เข้าร่วมแล้วนะการทำ100 วันเนี่ยแต่ว่าแม่งกูอยากลองทำอยู่นะ100 วันซึ่งไปเปิดประสบการณ์ช่องไคมูนครั้งแรกเลยดีกว่าว่าการทำ100 วันนั้นจะเป็นไงซึ่งห่างหายกันไปนานนะเพราะว่าแบบ แม่งมีเหี้ยอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะแม่ง
ใช่แล้วล่ะ
เรื่องกูเยอะมากเลยเหี้ยแม่งแบบ
ไปยืนนอนร้อยเรื่องอ่ะ
โอ้โห ร้อยเรื่องอะไอ้สัตว์ทั้งเรียนทั้งญาติพี่น้องที่จากไปโอ้โห แม่งคนที่เลี้ยงกูมาตั้งแต่เด็กด้วยนะเฮียแม่งเอาเป็นว่า starbound ครั้งนี้เราจะมาอัดเป็น starbound 100 วันซึ่งมีพี่โฟกแล้วก็ผมอาจจะมีแค่2คนหรือว่าอาจจะมีพี่บอสมาในแซมๆเป็นบางวันนะแล้วก็ starbound เนี่ยเวลานับวันก็คือมันจะ นับวันไม่เหมือนใครเพื่อนนะเพราะว่าดาวแต่ละดวงนั้นมีเวลาคือ time zone แม่งแตกต่างกันใช่ไหมเพื่อน
ใช่
พอแม่งแตกต่างกันแล้วแม่งแบบเฮีย จะนับวันด้วยดาวดวงไหนดีดังนั้นผมก็เลยคิดว่าจะนับวัน1วันเท่ากับ20นาทีคือเหมือน Minecraft เลยนะ20นาทีอะแต่ว่าตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะหยิบของมาจากยานก่อนนะซึ่งเนื้อเรื่องเกมนี้ก็เริ่มต้นมาคือบ้านดาวเกิดเราชิบหายไปวอดนะแล้วก็หนีออกมาได้ใช่ไหมมันจะให้รับ quest กับตรงนี้ก่อนนะซึ่งไอ้ quest นี้มันก็อยากให้เราลงไปสำรวจที่ ข้างล่างนะนั่นคือดาวเริ่มต้นนะเอาแหละวันนี้เป็นวันแรกใน starbound ของพวกเรานะท่านผู้ชมซึ่งอากาศแจ่มใสมีหัวมันกูเก็บมันแป๊บไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่มีข้าวแดกอากาศแจ่มใสไร้มลพิษแต่ว่า มีหินแม่งมีตาฟ้ามีตาหินมีตานะอันนี้เหี้ย แม่งจ้องจะเล่นเราแน่เลยนะเดี๋ยวกำจัดมันทิ้งไปก่อนเลยมันแรกไอ้เหี้ยเจอไอ้เหี้ยอะไรเจอตัวกากไอ้เหี้ย หินมีตาฟ้ามีตาเยอะมากเลยทำไมกูเจอแต่หินมีตาฟ้ามีตามาเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรปลาดุกเดินดิน นั่นน่ะกายปลาดุกเดินดินน่ะเห็นไหมอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างล่างปลาดุกเดินได้ไอ้เหี้ยปลาดุกยังกับแมวเหี้ยสมแล้วที่เป็น catfish เหี้ยมึงดูดิมันแมวอยู่นะ ไอ้เหี้ยตายหาไปดิ
แคทฟิชไม่ใช่คำอุทาน
นี่มัน catfish จริงๆด้วยไอ้เหี้ย เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ดาวดวงนี้ผ่านไป5นาทีตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้วนะ ค่ำแล้ว เห็นดวงดาวบนฟ้า น้องฝันเห็นถึงหน้าเธอ
โอ้มีพ่อค้าด้วย
ใช่มีพ่อค้าด้วยเอ้ยเจอแล้วว่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราเจอแผ่นวาร์ปแล้วแผ่นวาร์ป
มีสาระมากครับ
โอ้ยเฮียมันบอกว่าให้ไปหาเชื้อเพลิงกับเพื่อน พลังงานอะ
นกกีวีมานกกีวีมา
เฮ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ยกิวี่จริงด้วยเฮีย อะไรวะตัวอะไรวะ
นั่นน่ะ
กูว่าเปิดเลยไหม อุ้ยเก่งเพื่อนมันเก่งมากเลยมันเจ็บมันเจ็บ เฮ้ยมึงเรียบร้อยแล้วมึงโดนเหลี่ยมฟลิกไอ้เหี้ย ยังตรงนี้ยังไม่เคยเปิดโอ้ยเหี้ยเปิดปุ๊บไฟไหม้เลยไฟไหม้ไฟไหม้วันที่หนึ่งแม่งไฟไหม้กูแล้ว โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ทำการสำรวจผิวดาวไปจนวนรอบดาวเลยนะคงจะไม่มีอะไรแค่นี้ละ เดี๋ยว ขอขึ้นไปก่อนแป๊บนึงแล้วก็ลงมาใหม่นะเราจะได้รู้ว่าตรงไหนที่จะตั้งเป็นถิ่นฐานเราดีนะท่านผู้ชม เพราะว่าลงมาปุ๊บจะได้เจอบ้านเลยไง จะได้ไม่ต้องยุ่งยากเดี๋ยวนะ เพื่อน มึงเดินมาเรื่อยๆเลยเพื่อนมันยังไม่สู่เหย้าเลยเพื่อนไอ้เหี้ยกูคำนวณผิดพลาดท่านผู้ชม
กูจะไปสู้ยอดเองกูตีกับเต่าอยู่
เนี่ยแปลว่าดาวดวงนี้ก็มีความกว้างใหญ่ กูขโมยของชาวบ้านอยู่เนี่ยเหี้ย ไม่ใช่ถ้ำของมันหรอมั้งเฮ้ยไม่ใช่ดิมันคืออะไรโฟกอ่านให้ฟังหน่อยสิ เฮ้ย ศพไฟโฟกไอ้เหี้ย เฮ้ย กูคืออะไรวะกูลงมาปุ๊บกูเห็นไอ้โฟกเป็นศพเลยคืออะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ กูไปกดลงค้างเยอะเกิน
กล่องดูเปิดออกดูมีอะไรหรือเปล่าครับไหนดูซิ เฮ้ยเดี๋ยวกูทำไก่ย่างแป๊บนึงนะเพื่อน ตัวนักย่างไก่ในตำนานนะมึงรู้จักปะ ย่างไก่โชว์เลย ย่างทั้งไก่ย่างทั้งเนื้อย่างทุกอย่างพี่น้อง
เฮ้ยตัวอะไรวะเมื่อกี้
อะไรวะ
ไอ้คาบิคอน
ไหนวะเฮ้ยเฮียตกใจเอ้ยมันอยู่ตรงนี้ด้วยเฮียมันซ่อนตัวเอ้ยอะไรวะน่ะ
ไอ้กาย นั่นอะคาบิคอนคาบิคอนอยากเห็นยัง
เห็นละไปเดี๋ยวเราไปฆ่ามันดีกว่าปะ เนี่ย โอ้เฮียโดดลงมาตายเหรอมันเป็นอะไรวะ
โดนปืนยิงไง
ก่อนที่จะสู้กับขับก่อนกูรูดของเลย ไอ้ยวันที่หนึ่งเราก็มาเจออะไรแบบนี้แล้วสัตว์โดดข้ามหัวไปฆ่าลูกน้องมันก่อนเฮียลูกๆของมึงอ่ะกูจัดการแล้วฮ่าฮ่าฮ่ากูนี่แหละภัยสังคม ไอ้เพื่อนไม่ต้องห่วงมึงจะไม่เหงาอีกต่อไปโฟกเฮ้ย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 ไอ้คาบิคอนไอ้คาบิคอน กูอ่ะมี ghost เพื่อนกูมี ghost กูมี ghost กูมี ghost กูมี ghost
กูกลัวอะไรเชอรี่ไป
มึง sheriff กู ghost กูโดดข้ามหัวไอ้ ghost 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 กูยิง ghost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  เอ้ยเชี่ยเชี่ยเจ็บเจ็บเจ็บ ตายสักทีคาบิคอนไอ้เหี้ย
เฮียรู้จักเปล่ากลัวเฮียผู้เล่นมีด
เกือบตาย
player ไอ้สัส
เฮ้ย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  bro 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 แบทแมนแบทแมน
โอ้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 
<laughs> มาเจอกูหน่อยชึบ ชึบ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  day 1แล้ว ตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่วันที่2แล้วนะท่านผู้ชมหลังจากปรับคาบิกอนไป แล้วก็ สำรวจถ้ำนี้ไปได้สักพัก
อุ้ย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 
ชึบ ผู้ใช้มีดโลโลโล test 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 เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นนั่นคือกูหลุดเกมแล้วกูก็ได้แบบ ยกเลิกโปรแกรมอัดไปช่วงหนึ่งนะทำให้มารู้ตัวทีหลังก็คือเฮียกูลืมอัดวันที่2ต้นวันที่2ถึงวันที่3ทะลุไปวันที่4เลยเฮียแม่งซึ่งวันที่4นั้นคือวันที่พวกผมรู้ตัวนะท่านผู้ชม แล้วก็ผมจะมาเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ที่โปรแกรมนั้นเลิกอัดไปนะนั่นคือหลังจากพวกผมลงถ้ำไปจนสามารถหาเศษพลังงานมาเติมเชื้อเพลิงให้กับประตูวาร์ปเสร็จแล้วนะ ประตูวาร์ปก็ได้เปิดออกทำให้พวกผมได้เข้าไปที่เซนจูนี่หนึ่งบนอวกาศนะท่านผู้ชมทำให้แบบไปเจอกับเพนกวินแล้วก็คนให้ quest แล้วก็พวกผมก็ไปรับ quest ของเพนกวินก่อนที่จะไปเจอไอ้เฮียแม่งมีUFO ปุ๊บปุ๊บเฮียกูหนีออกมากูเกือบตายไอ้สัตว์ตั้งแต่นั้นมาพวกผมก็ไล่ทำ quest ของไอ้แก่คนหนึ่งไปนะ จนทำ quest เสร็จแล้วก็ไปถล่มยานอวกาศ ไม่สิเขาเรียกอะไรวะเหมืองอวกาศนะท่านผู้ชมที่โดนเอเลี่ยนบุกรุก แล้วเราก็ช่วย ทำให้ที่นั่นปลอดภัยขึ้น แล้วก็ออกมาซ่อมยานอวกาศเรียบร้อยจนถึงวันที่4นะต้นวันที่4ก็ถึงตอนนี้แหละอ่ะไปต่อกันเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม เอาแหละท่านผู้ชมตอนนี้ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะเฮียแม่งอุบัติเหตุแม่งโคตรเฮียเลย คือผมลืมกดอัดนะตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่5เลยนะท่านผู้ชมเฮีย ตั้งแต่วันที่2เริ่มต้นวันที่2ใช่ไหมเพื่อนถึงวันที่5เลยนะ ซึ่งผมจะอธิบายสั้นๆนะว่าพวกผมไปทำอะไรกันมาบ้างนะอาจจะไม่ได้ดูช่วงนี้ไป แต่ว่าก็ต้องขอโทษด้วยก็คือพวกผม ได้ทำการหลังจากฆ่าไอ้บาร์บีกอนเฮียอะไรสักอย่างนั้น แล้วพวกผมก็ได้ทำการออกเดินทาง รอบดวงดาวแล้วก็ทำการคาบของแล้วก็คาบเป็นชุดเกราะนี้ขึ้นมานะทำให้พวกผมแข็งแกร่งขึ้นบ้าง แล้วก็ได้ทำการซ่อมยานด้วยการทำ quest ของไอ้ลุงนี่แล้วก็ไปหาไอ้แก่นั่นใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้ว
แม่งโคตรเสียดายเลยนะแม่งเป็นอะไรที่แบบเป็นการประจนภัยที่แม่งน่าเสียดายมากๆเลย
เอาสัก
เพราะว่ามันเป็นการประจนภัยที่สนุกมากเลยกูว่าใช่ไหมเมื่อกี้ ได้สู้บอสด้วย เพื่อช่วยฐานอวกาศไอ้เหี้ยตอนนี้ก็ทำ quest สแกนของไอ้ป้าอยู่นะป้าแม่งให้ไปทำ quest สแกนซึ่งเราก็ ผมก็สแกน ในฐานนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่โฟกนะคุณโฟกยังสแกนไม่หมด เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากนี้พวกผมก็ได้ทำการพาคุณโฟกไปทำ quest สแกนจนเสร็จก่อนที่จะขึ้นยานไปนะครับ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากมีแค่การสแกน สิ่งของต่างๆบนเซนจูนี่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหาดาวที่เป็น forest นะท่านผู้ชม แล้วก็ลงไปสำรวจน่าจะต้องสแกนนะ จากเผ่าพันธุ์อะไรสักอย่าง ไปเดี๋ยวกูขับเอง
และที่ดาวที่เราอยู่เมื่อกี้มันไม่ใช่
มันไม่ถือว่าเป็น forest อ่ะมันเป็น lush อะไรสักอย่าง lush มั้ง lush อันนี้ก็ lush
รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญ อันนี้ก็ไม่ใช่ forest อ่ะมาดูกันดิ นี่ไงเพื่อน เอาเลยครับท่านผู้ชมจริงๆแล้วพวกผมต้องหาดาวที่มีการแบบ เป็นพวกป่าไม้ที่แบบป่าทึบหรือว่าเป็นแบบพวกเหมือน jungle อะไรประมาณนี้นะเป็น forest ใหญ่ๆแต่ว่าพวกผมก็ตัดสินใจได้ไปที่ดวงดาวที่เป็นทะเลทรายก่อนนะเพราะว่าพวกผมต้องการแร่บางอย่างในดวงดาวดวงนั้นนะผมก็เลยไปลงที่ดวงดาวแห่งทะเลทรายนะท่านผู้ชม เนี่ย ตามนี้เลยนะดูก่อนปะ เพราะว่ามันมีแร่ที่เราต้องการอยู่เพื่อนเอาไหมไปไหม
ลงมาก่อนก็ได้
ไอ้เพื่อน เดี๋ยวนะเมื่อกี้กูเห็นเรากดหุ่นลงไปได้แป๊บนึงนะกูขอลองก่อน กูสามารถเอาหุ่นลงมาสำรวจได้ไหมหุ่นจากไอ้แพนกวินให้เราเหรอหรือยังไง จริงด้วยสามารถเอาหุ่นลงไปสำรวจได้ ไอ้แพนกวินให้สิ่งนี้เรามาโคตรดีเลยเพื่อน
อะไรวะนั่นนะ
เป็นน่าจะยานขุดเจาะ สวัสดีครับ <laughs> แม่เขานั่งขี้ไปเลยเฮีย กูขโมยตู้เย็นเลยอะเฮียไปละ <laughs> ขโมย
อ่ะ กดขี่กันมาอีก
<laughs> คนขี้ก็ไม่เว้น เอาล่ะท่านผู้ชมหลังจากนี้ก็จะเป็นการสำรวจดวงดาวแห่งทะเลทรายซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากนะได้สู้เล็กๆน้อยๆไปตามพื้นที่นะบางพื้นที่ก็ได้สู้บางพื้นที่ก็ไม่ได้สู้จนกระทั่งพวกผมไปเจอกับไอ้เหี้ยพีระมิดหลอกดาวนะท่านผู้ชมดู
แรงอยู่นะ โอ้สัตว์สิ่งที่ดวงดาวดวงนี้ ได้ละ เจอมีแล้วเหรอ
ดิ แข็งซะด้วย โอ้ได้เรียนรู้วิธีการสร้างพีระมิด <laughs> ไม่มีกล่อง โอ้ หลุมศพใครวะเนี่ย มีแค่เนี้ย หมดละ โอ้โหแม่งหลอกดาวชัดๆเลย โอ้โหเฮียนี่อีกละ ตัวหาอะไรวะเนี่ย ฟันเลย เฮ้ย เพื่อน ระวัง โอ้กูว่าเราทำแบบนี้กันดีกว่า โอ้เฮียอะไรวะเนี่ย เพื่อนเอาค้อนไปใช้ไหม
อ่ะแล้วมึงใช้อะไร
กูจะใช้หอก
อ๋อ
หอก ค้อนแรงเท่าไหร่นะ15ป่ะ
15อือฮึ
เออหอกแรง14ไม่ต่างกันมากกันกูใช้หอกกันแหละ เพื่อนตรงนี้มีอีกอะ โอ้ยเหี้ยมีแต่สูตรครับอะ ดาว ของทะเลทรายแล้วก็ เจอเพื่อนเจอบางอย่างเพื่อนมานี่หน่อย
กำลังไปแป๊บหนึ่ง
เจอเผ่าพันธุ์ใหม่วะ เห็นไหมว่าไม่เป็นมิตรวะ
อยู่เป็นเผาอะไร
เหี้ย <laughs> สวย เฮ้ยแร่ ข้างบน
ข้างบนมันกองอะไร
เอาแหละท่านผู้ชมหลังจากที่เราได้สำรวจดวงดาวทะเลทรายไปมากมายแล้วเราก็เจอหลายอย่างนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะเจอต่อไปก็คือเป็นหมู่บ้านของเผ่าพันธุ์พืชนะและเผ่าพันธุ์พืชนี่ก็จะเป็นเผ่าพันธุ์ในรายการ quest ของเราซึ่งเราต้องสแกนอุปกรณ์ของพวกเขานะ แล้วก็ หลังจากที่เราสแกนครบเราก็จะได้ไปเจอกับหัวหน้าเผ่าเขานะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ครบนะเหลือชิ้นเดียวนะหาอันสุดท้ายแล้วในหมู่บ้านนี้แม่งไม่ครบไอ้เหี้ยแม่งโคตรกากเลย แค่อีกอันเดียวอ่ะกูก็ได้แล้วในตอนนี้ อันเดียวเองนะ มึงได้เยอะยัง
ก็ตรงเนี้ยได้เยอะ
อีกนิดเดียวอ่ะเพื่อนของกูอ่ะมึงล่ะ
ของกูมันเพิ่งครึ่งหนึ่งอะ
ประมาณ 25% มั้ง ไม่ถึง25ดิ ประมาณสัก 15% อ่ะ
เดี๋ยวไปเอาของกูคืนก่อน
ได้
กูขออนุญาตเจาะบ้านมึงเลยแล้วกัน เพื่อความเร็วในการไปเอาของคืน
เอาแหละท่านผู้ชมในวันที่6นี้ใกล้จะสิ้นสุดวันที่6ผมก็ไม่มีค่อยมีอะไรนะก็หลังจากเดินสำรวจหมู่บ้านของ เฮียพันธุ์พืชนะไดแอด <laughs> ผมก็เดี๋ยวผมจะทำการไปขุดแร่ก่อนนะท่านผู้ชม มีอะไรก็ฉายมาให้ดูอีกทีแล้วกัน เอาล่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชมเป็นแค่การขุดแร่ปกติซึ่ง monster ที่เจอก็เป็น monster หน้าตาทั่วๆไปที่เราเคยเจอกันไปแล้วนะในดาวทะเลทรายซึ่งมันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าลึกๆลงไปอีกก็อาจจะเจอที่มากกว่านี้นะซึ่งผมก็จะไม่มีอะไรมากก็จะตัดไปเลยนะช่วงขุดแร่เนี่ยโอ้ย แปลกจังเลยอะไรท่านผู้ชมตอนนี้มันก็ยังอยู่ในวันที่6นะผมลงมาเรื่อยๆก็ได้เจอกับ ที่อะไรเนี่ย มนุษย์คนหนึ่งกำลังนอนอยู่นะ นอนอยู่ใต้ดินเนี่ยนะ เป็นไข่วะเนี่ย ดังนั้นผมจะขโมยของเขาแล้วก็แค่นั้นแหละแล้วก็ไปต่อเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปขุดแร่ต่อแล้วก็ได้วนต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันถ้าเจออะไรแปลกๆเดี๋ยวก็จะตัดมาให้อีกนะแล้วก็เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะ ใกล้จะวันที่7แล้วไหนๆก็จะวันที่7แล้วไอ้หอยทากเมื่อกี้มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเอาตัวนี้ดีกว่ามึงว่าหอยทากกับไอ้ตัวถุยนี่อะไรดีกว่ากันวะกูจะจับมันเป็นสัตว์เลี้ยงวะ
กูเห็นโปเกมอนพุ่งวิ่งพุ่งชนน่ะตัวนั้นน่าจะเจ๋ง
เฮ้ยเอาตัวใหญ่ๆดีกว่าเนาะไม่เอาตัวเล็กอะใช่ไหม
อืม
ท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่7แล้วนะซึ่งวันที่7นี้ผมก็อยากจับ สัตว์แล้วนะเดี๋ยวจับสัตว์ให้ดูข้างล่างนี้มันดีไหมเพื่อนตัวมึงเคยสู้ไหม ไอ้ตัวนี้ล่ะ
อืม
ขอดูความสามารถหน่อย
ไม่รู้อะ
โอ้กากไอ้เหี้ยบางมากเลยตายซะ
มันจะเป็นเหมือนหมาตัวดำ
อ๋อหมาตัวดำๆเหรอที่พ่นไฟอ่ะ ใช่ไหม
ๆอือฮึ
งั้นก็ไอ้ตัวนี้แหละ
อือฮึ ไม่ทำไมตอนนี้กูเห็นแม่งทุกอย่างเปลี่ยนวะ
โอ้ยอึดอยู่อึดอยู่ โอ้พ่นเป็นควันดำแบบนี้ อ้ามันตายก่อนเลยเหี้ยแม่งกูแรงเกินมาเพื่อน เฮ้ยจะตายละกูฟันอีกครั้งหนึ่งก็ตายเลย
มัน
มาเป็นของฉันซะ เฮ้ยได้แล้ววะ
อืม
เอาไหมเ ดี๋ยวเอาให้เอาไหม
Who's that Pokemon ไม่เอาไปเลย กูไม่ชอบ ไอ้นี่
ไม่ชอบไปตัวนี้
กูไม่อยากพูดออกเสียงด้วย อืมตอนมันพ่นควันนั้นน่าเกลียดนะแต่ตอนมันไม่พ่นอะมันสวยอยู่
<laughs> มันอ้วนบวมขึ้นมาใช่ไหม
อืมแม่งเหี้ย
ต่อจากนี้ก็จะเป็นการสำรวจผิวดาวนะท่านผู้ชม
ครับแรก
ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรเลยนะ ก็ ทั่วไปนะมันเป็นอะไรเดิมๆทั้งนั้นเลยดังนั้นผมจะตัดออกไปนะครับ
มันมีเวอร์ชันสีดำไอ้ตัว
จนกว่าผมจะเจอกับสิ่งใหม่ๆนะท่านผู้ชมโอเคครับ
ไอ้สัตว์
โปเกมอนกูลงมายังอะ จัดการมันลูก
นั่น
จัดการมันอ๋อไอ้เหี้ยโดนไอ้เหี้ยนี่ตบครั้งเดียวตาย
แม่งเอ้ย
เขย่าเลยเขย่าเลย
มี เอ้ย
ไอ้ลิง
ทำไม
ทำไมบ้านมึงเหลือแค่นี้
ทำไมบ้านมึงแค่นี้เนี่ย
<laughs> ขโมย
อ่ะ กดขี้ก็ไม่
<laughs> คนขี้ก็ไม่เว้น ไอจำได้ไหมตอนที่กูเอาหุ่นยนต์มันลงมาเฮียเราวนรอบแล้วมาเพื่อน
เออน่าใช่แล้วล่ะ ต้องไปดาวใหม่แน่เลยอะ
<laughs> ไปดาวใหม่กันเถอะ ไป forest ไหมเผื่อมีอะไรดีขึ้น
อืมไอ้เหี้ยกูนี่ Who's that โปเกมอนเลยอะ
เผื่อมีโป <laughs> กูอุตส่าห์คาดหวังนะไอ้เหี้ยนั่นน่ะเพื่อน
สรุปไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะมึงคาดหวังก็ผิดหวังไอ้เหี้ย
หวังว่าจะเก่งเห็นพ่นไฟได้เหี้ยได้แค่นี้ไปขายแม่งเลยเหี้ย เอาเงิน 1,000 ดิกูไปอันนั้นก่อนนะ ที่นั่นอะ
อ่า
ไปขายแม่งก่อนโอเคไหม
สมน้อยก็จะเป็นไข่มู
ไอ้มูนแม่งความคิดโคตรชั่วเลย
เรื่องดีๆไม่เคยมีเรื่องเหี้ยๆนี่ไว้ใจเขา
จับสัตว์ไปขายอยู่อะ นี่เลยขายทิ้งเลยเหี้ย เข้าวันจะเข้าวันที่8แล้วเข้าจะวันที่7ปุ๊บกูขายสัตว์ทิ้งเลยไปเพื่อนมายานกูดิ
มันไม่มีประสิทธิภาพมากพอแป๊บหนึ่งกู เก็บของอยู่
ได้แต่กูขี่รถไอ้ขี่ยานไปก่อน
ขี่รถ
ขี่รถ <laughs> รถกูแม่งใหญ่เนาะ
ถ้ามึงเรียกไอ้สิ่งนั้นว่ารถนะไอ้สัส
แล้วผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้มายังสถานที่ใหม่แล้วนะสถานที่ใหม่นี้ก็มีอาวุธที่ค่อนข้างดูดีนะ วันที่8แล้ว นี่เป็นวันที่8ค่อนข้างดูดีแต่ว่า damage เบาไปหน่อยนะผมว่า damage พวก ของเมื่อกี้ยังแรงกว่า เอาละครับท่านผู้ชมสถานที่ใหม่นี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะนั่นก็คือดาวของพวกลิงนั่นเองนะเฮียวานอนเผ่าพันธุ์วานอนนะซึ่งเป็น forest ซึ่งเราก็ไม่เจอกับพวก dryad นะพันธุ์พืชนะทำให้เราไม่ได้สแกนต่อแต่ว่าเรามาเจอพวกวานอนนี่พวกเราก็ได้ถือโอกาสทำการขโมยของแม่งให้หมดทุกอย่างของแม่งเลยนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือเงินหรือแร่อะไรพวกผมเอาไปหมดเลยนะบล็อกกูก็ยังเอาอ่ะไอ้เหี้ยแม่ง หลังจากพวกผมขโมยของจนอิ่มแล้วพวกผมก็ได้ทำการสำรวจดวงดาวดวงนี้จนได้ไปเจอสถานที่ที่เหี้ยมากนะดูเอาเลยกันนะ นี่จะกลับดาวหลักก่อนไหมเพื่อน
เย้มันยังไปต่อได้เชื่อมั่นดิ
ไปต่อกันไป ใช่แล้วครับทุกคนสิ่งที่ทุกคนจะเจอต่อไปนี้นั่นคือ ขี้ครับ
ไหนๆก็เจอแล้วไงเออ
ขี้ก้อนใหญ่มากเลยโอ้โหเหี้ยกูเจอแม่ขี้อ่ะเพื่อน
เหี้ย
อีกแล้วอ่ะอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเพื่อนใช้ค้อนสายฟ้าดิเออนั่นแหละแบบนี้
กูกำลังนึกเลยว่า
เผื่อขี้แม่งจะโดนช็อตไงเพื่อนกูคิดออกมานะ
เพราะมันเป็นบ่อพิษอยู่นะไอ้เหี้ย
บอกขี้ มองไงกูก็มองเป็นบ่อขี้ป่ะเพื่อนน่าจะเป็น dungeon นะเนี่ยไม่ dungeon หรอกกูมาเข้าท่อระบายน้ำของที่ไหนเนี่ย เอาล่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เราได้สำรวจบ่อขี้ของดาวดวงนี้ไปเราก็ได้ไปเจอกับประตู warp magic นะซึ่งประตูดวงไอ้เหี้ยประตูบานนี้ก็จะพาเราไปแบบไปสถานที่ที่ไปเอาของนะซึ่งผมก็จะไปนะบอกเล่าอ่ะ
อืมทำไหวไหมล่ะ
ไหวอยู่ แบบวาดชุยๆคนก็น่าจะเข้าใจอ่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวไปพูดอธิบายใหม่ด้วย
เฮียเพลงเราหรือจะ
ตุ้ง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 
ไม่เห็นมีตัวอะไรเลยอะ
เพื่อนระวังนะ ไม่เป็นไร
วาร์ปได้ก็ปล่อยให้มันเข้าไปมานี่หว่ากูลืมไป
ลองโดนดิ <laughs> มึงก็เชื่อกูเนาะ
เกม ไม่ตอนแรกกูคิดว่ามันจะหายไปแล้วเว้ยเฮียแล้วกูก็เดินไป ไอ้เกมนี่แม่งหายโคตรช้าเลยไอ้เฮียเนี่ย
ว่ามาได้ไหม
อืมกูเติมเร็วได้อยู่
เฮีย ว้าวเอาว้าวเอาอ่ะเฮียเรายังไม่มีพลังเลยตอนนี้ จะไปฝึกฝนก่อนไหม เดี๋ยวจบอันนี้แล้วก็ก่อนจบ part 10เอ้ยจบก่อนจบวันที่10นะเราจะไปเริ่มต้นวันที่11ใช่ไหมเพื่อน ก่อนจบวันที่10พวกผมจะ
พลังแค่นี้ของไม่ได้
พาไปฝึกพลังก่อนนะเฮียตอนนี้วันที่9ใช่ไหมเพื่อนวันที่9หรือวันเท่าไหร่
วันที่เก้า
กูเป็นอะไรกับน้ำแข็งวะเนี่ยเพื่อนเอาล่ะท่านผู้ชมหลังจากที่พวกผมผ่านการทดสอบและได้อาวุธน้ำแข็งมา ผมก็ได้กลับไปที่ dungeon ขี้นั่นอีกแล้วพวกผมก็ ไปประจนภัยอะไรนิดหน่อยซึ่งมันก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่เลยทำให้ผมคิดว่าน่าจะตัดไปดีกว่านะ และเราก็จะไปเข้าสู่วันที่10แล้วก็ไปสอนเอาพลังกันเลยดีกว่า ซึ่งจริงๆแล้วพวกผมก็ได้กลับไปดาวดวงแรกแล้วก็ได้สร้างโต๊ะคราฟอะไรไว้ที่ดาวดวงนั้นนะท่านผู้ชมแล้วก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากนะ เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้จบวันที่10เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่า จากวันที่9นะผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็อยู่ใน dungeon นั้นแล้วก็เดินไปเดินมาสักหน่อยก็ไม่มีอะไรมากนะใช่ไหมโฟก พวกเราก็เลยได้กลับมาแล้วก็
ใช่ไม่มีอะไรมาก
ว่าจะมารับพลังก่อนนะเนาะดีไหมดีกว่าเยอะเลย
ควรจะรับได้ควรจะรับได้ดังนั้น
ไป เราก็วิธีการรับพลังเราต้องมาคุยกับไอ้เวนนี่นะท่านผู้ชมแล้วก็มันจะบอกว่าต้องหาอะไรให้มันนะ ต้องทำอะไรให้มันอะ เดี๋ยว track quest มันก่อน โอ้โหมันหา copper ให้หา copper 10 อันนะซึ่งในยานมีไหม ก่อนจบวันที่10แล้วก็อันนี้แล้วว่า part 2ก็จะเริ่มเป็นวันที่11เลยนะ ได้ละ copper ถ้าได้กูจ่ายคนเดียวมันจะได้ไหมรู้ไหม
ไม่น่าได้ มันน่าจะ quest ใคร quest มันอะ
อ๋อเออ เพื่อน
อืม
มี
ว่า
เดี๋ยวกลับไป craft แร่ก่อนปะ แล้วก็หลังจากที่เราเอาแร่ copper มาให้ไอ้ด็อกเตอร์เวนนี่แล้วเราก็ต้องมาคุยกับมันอีกแล้วก็กดยอมรับ quest แล้วก็ไปเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะให้ไปทดสอบนะ คือ สอบพลังแหละเนี่ยนี่คือพลังที่เราจะได้นะท่านผู้ชม การ dash นั่นเองนะ เดี๋ยวต้องรีบไปจึ๊บ โอ้ไม่ทัน โอ้ไม่ทัน โอ้ยเฮียไม่ทันเร็วมาก โอ้ผ่านแล้วท่านผู้ชม
คือมันปิงอะคือกูเห็นประตูมันแบบมันหุบดับหุบดับหุบดับอะไรเงี้ย
เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ทำถึงแล้วนะ พกมึงวับมาเลยก็ได้นะ เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นวันที่10แล้วนะก็ ต่อไปจะเริ่ม part เป็นวันที่11แต่ตอนนี้ก็ต้องขอจบกันไปก่อนนะท่านผู้ชมสำหรับเกม Starbound ใน part 1คือ10วันนะ ซึ่งเกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะ ก็คือกดลืมกดอัดช่วง part ที่ 3-5 นะโอ้เสียดายมากเลยแบบ มันเป็นช็อตต่อสู้ที่กูเก่งมากเลยไอ้เหี้ย เอาเป็นว่าก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับแล้วก็คุณโฟกด้วยลากันไปลาดิ
ครับ
<laughs> พวกกูเคยพูดดีมีด้วยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยไอ้เหี้ยบอสมันก็ไม่อยู่อะเสียดายนะไอ้บอสอาจจะมาร่วมหน่อยนะท่านผู้ชม
รออยู่
ตอนนี้ก็ยังนะก็ขอลาไปละบ๊ายบายกด sub ด้วยกดไลค์ด้วยไอ้กดไลค์ก็ขอให้หำใหญ่มากแจกันนะครับท่านผู้ชม